มีเงินกู้ OD นะครับจะนำมาสร้างบ้านขายเนี่ยจะคุ้มไหมนะก็มีเพื่อนๆพี่ๆสอบถามกันเข้ามานะครับก็อยากจะบอกว่าหลังแรกของผมเนี่ยก็ใช้เงินกู้ OD เหมือนกันนะครับผมมีเงินกู้ OD อยู่หนึ่งล้านบาทเป็นเงินกู้สินเชื่อธุรกิจนะนะครับอ่าถ้าให้เล่าให้ฟังง่ายๆเนี่ยสินเชื่อ OD เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเช่นถ้าเรามีบ้านปลอดภาระแล้วอะไรเงี้ยที่ดินปลอดภาระนะครับเราก็สามารถไปขอสินเชื่อ OD ได้เช่นเอาหลักทรัพย์ค้ำประกันอ่าแล้วก็ได้สินเชื่อออกมานะครับถ้าเรายังไม่ใช้เงินนะครับเราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอะไรนะครับถ้าเราใช้เงินถึงจะเริ่มเสียดอกเบี้ยเป็นเดือนแล้วเราก็เอาเงินต้นไปคืนเราก็ไม่ได้เสียดอกเบี้ยอะไรแล้วเงินตัวเนี้ยมันก็ยังเป็นเงินที่ว่าสามารถใช้ได้อยู่แต่ว่าใช้เมื่อไหร่เราก็เสียดอกเบี้ยเมื่อนั้นอ่ะหลักการง่ายๆของสินเชื่อ OD ประมาณนี้แต่ประเด็นก็คือพี่ธัญญาถามว่าดอกเบี้ยมันค่อนข้างแพงนะเออของเขาเนี่ยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับต่อปีนะนะครับอ่าถ้าจะเอามาสร้างบ้านขายเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่าผมคิดว่าคุ้มนะครับถ้าเอามาหมุนในงานก่อสร้างนะคิดว่าคุ้มนะครับแต่ถ้าเอาไปซื้อที่ดินนะครับผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มนะถ้าเอาเงิน OD เราไปซื้อที่ดินหนึ่งล้านสองล้านแล้วรอสร้างบ้านขายเสร็จแล้วถึงจะคืนเงินกู้ได้เนี่ยผมคิดว่าโดนดอกเบี้ยกินหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราใช้เงินก้อนซื้อที่ดินเลยแต่ถ้าเราใช้หมุนในงานก่อสร้างเนี่ยผมคิดว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเราค่อยๆทยอยเอาออกมานะครับดอกเบี้ยก็จะค่อยๆกินเรื่อยๆค่อยๆกินเรื่อยๆของผมหลังแรกเนี่ยโดนดอกเบี้ยนะสิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะเพราะว่าเงินกู้ OD ของผมที่เอามาเนี่ยมันไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันนะครับดอกเบี้ยมันก็เลยแพง ผมโดนดอกเบี้ยหลังแรกที่ทำไปเนี่ยโดนประมาณ สี่ห้าหมื่น บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะ สี่ห้าหมื่น บาทนะครับก็แนะนำนะครับโอเคทำได้นะถ้าเป็นสินเชื่อ OD นะไม่ว่าจะดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าถ้าหมุนดีๆเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับแต่ถ้าเอาไปซื้อที่ดินลงทุนหนักๆนะครับเหมือนกับว่ากินเวลานานๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่คุ้มถ้าถ้ามาหมุนเนี่ยสร้างบ้านหนึ่งหลังแล้วรอขายเนี่ยเต็มที่สร้างบ้านหนึ่งหลังก็ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับขายก็อีกเดือนสองเดือนนะครับก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนไม่ถึงปีแล้วมันเป็นเงินที่ทยอยเอาออกมานะครับดอกเบี้ยมันจะค่อยๆกินค่อยๆกินนะครับผมคิดว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่โอเคนะครับได้อยู่
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มสอนแบบปูพื้นฐานให้นะสอนเบื้องต้นให้ชี้แนวทางให้นะครับอ่ากู้เงินธนาคารยังไงไม่มีทุนทำยังไงนะครับอ่าโครงการสามสิบห้าเจ็ดสิบยังไงอ่าเดี๋ยวผมชี้แนวทางให้ถ้าคนมีทุนไม่มีทุนมีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวชี้แนวทางให้ว่าควรไปทางไหนต่อเหมาะสมกับเราหรือเปล่าแล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้เพราะเป็นการไลฟ์สดนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันอาทิตย์นะใครสนใจเรียนเนี่ยทัก ไลน์ แอดมาได้เลยครับชื่อ ไลน์ แอด ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับแอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ